กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุบุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ วันนี้ก็พบพ่อกับบ่าวต่ายคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ซานเท่านี้แหละยังบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานคือเก่าคือเดิมพี่น้อง คานที่ว่าเฮาเข้าแบบแล้วมื้อเช้านี้เฮาเทแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็มีแต่รอเอาดินมาใส่พี่น้องเอ้ย เอารอรอเอาดินมาใส่ เอาดินมาใส่ห้องนั่น ดินมาใส่ห้องนั่นอ่าเต็มแล้วเราก็เทคานตอนนั้นคือว่า ปูพื้นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราว่าเราสิ เจียมใส่หลังคาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจียมใส่หลังคาเพราะว่า กำลังกบไม้พ่อแม่พี่น้อง เราสิใส่หลังคาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วเราจั่งสิปูนำหลัง เราสิกบไม้ ไว้ กบไม้แล้วเราก็สิใส่ อันนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กบไม้แล้วเราก็สิใส่โครงหลังคาเลยพ่อแม่พี่น้อง อ๋อถ้าแม่เพิ่นเฮ็ดกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ถ้าแม่เพิ่นเฮ็ดกินกับน้องสันติ
หัวพัก สบายดีปะลุง
อืม สิขัวผักน้องบิวเพิ่นก็ล้างถ้วยอยู่ในพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อมันกบไม้ คนไม้มาให้เพิ่นมันกบ
สบายดีพี่น้อง
อืมอืม กบไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกบไม้ไว้
กบไม้จมดินแล้วอะไรกบไม้
เพราะว่าไม้ที่ว่าเราเฮ็ดมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอามากบไว้นำ
กบไม้แล้วเอาไม้ขึ้นครับ มุงหลังคาแล้ว
แม่นแหละ ถ้าพ่อเพิ่นกบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียงก็สิดังก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กบได้หลายเส้นเลยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมปูนพี่อุ้ยนี่ก็ อีกประมาณจักจักสิจักประมาณจักมื้อแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิได้ตั้งเรือนให้อุ้ยคือกันแหละแต่ว่าก่อน อื่นเราก็สิเฮ็ดเรือนเราให้มันแล้วก่อนพ่อแม่พี่น้อง ไม้ที่เราเฮ็ดมาก็ เอาไปกบแล้วครึ่งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่ครึ่งหนึ่ง ก็จั่งสิได้ เฮ็ด ไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตามงบประมาณที่มี อ่าจักสิได้ส่ำใดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่อยเฮ็ดไป ใครแน่แต่ว่าเราบ่ได้จ้างช่างคันเราจ้างช่างนี่ก็สิเป็นการซักซ้าเสียเวลาเพิ่นคือว่าหั้นแหละ เพราะว่าเงินคำก็บ่ค่อยหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ ค่อยเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อย ได้ส่ำใดก็เอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ดีกว่าว่าเราบ่เฮ็ด น้องสติสิไปใช้น้องสติ
ไปชื่อพักเทียม
อืม เฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางหน้าก็ขนดินเข้าไปก็ใกล้สิเต็มแหละแต่ว่าดินเฮา เฮาไปสั่งเพิ่นแหละเพิ่นยังบ่ทันได้มาส่งพี่น้องเอ้ยดินเพิ่นว่า เพิ่นว่ามื้ออื่น โอ้น้องสติ ขี่รถถีบไป ไปซื้อผักเทียม เพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นสิมาส่งให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยดินดินถมมาแหละ เฮาว่าเฮาสิให้เขาเจ้าถอกอยู่นี่เลย ถ้าว่าเขาเจ้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาสิให้เขาเจ้าถอกอยู่ด้านหลังเลย ด้านหลังของเรือน มันจั่งสิใกล้เวลาเฮาขนเฮาหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาว่าสิให้เขาถอกอยู่หั้น บนต้นไม้ต้นน่ะ เฮาสิให้เขาถอกหว่างต้นไม้ต้นนี้ อืม หว่างเหง้าไม้นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ขอถอกนำเพิ่น แล้วก็สิขนเข้ามาใส่ โอ้น้องบิวล้างถ้วย
สบายดีปะลุง
อืม แล้วก็สิขนเข้ามาปล่องนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาสิแกะหัวออกแล้วเฮาสิขนเข้ามาซื่อนี่เลยก่ายบันไดขึ้นมาใส่ มันจั่งสิได้ง่ายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม เรือนหลังน้อยเป็นที่เก็บของเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของมีหยังมีหยังก็เก็บขึ้นหั้นเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม มื้ออื่นถือว่าแกะได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคานเฮานี่เฮาเทไว้ โอ้ยผู้หลานสาวล้างถ้วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ำมาก็ต้องเฮ็ดเวียกประจำหน้าที่คือว่าแหละ
อืมปะลุง
อืม ปลาบู่ อืม ผู้ อุ้ย ปลาบู่พี่น้องเอ้ย บ้านฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าปลาบู่หรือบ่บ่รู้คือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ้านเราสิเอิ้นว่าปลาบู่ นี่พ่อแม่พี่น้อง อือฮึน้องบิว ลูกครึ่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกครึ่งไทยประจวบ พ่อเพิ่นก็มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นมามื้อนี้ ทางเบิ่งมื้ออื่นคันว่าเพิ่น บ่ได้อั่นมีเวียกสิให้เพิ่นขึ้นมาเฮ็ดเวียกช่วยอยู่เรือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าใกล้สิขึ้นโครงหลังคาแล้วเราก็ต้อง ช่วยกันหลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประตูก็เริ่มถูกแดดถูกหยังแล้วเฮานานเฮ็ดโพดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประตูก็แบบมันอันนั้นแหละ มันอยากเหี่ยวอยากอิหยังแหละมันอยากโกบแหละ อืมผักเก็บจากสวนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักกาด เก็บจากสวนเลย นี่สวนกะ อ้าโทษถ้าพอเพิ่นกบใหม่กะเสียงดังอีหลีพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ นี่พ่อแม่พี่น้อง ประตูหน้าค่ะ เริ่มจะหลุดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะมันถูกแดดหลายเราบ่ได้อันนั้นมันหลายเด้ มันถูกแดดโดนๆไปมันก็สิกรอบสิเหี่ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประตูหน้าก็เริ่มอยากหลุดแล้ว เราคิดว่าเราสิใส่ดูกใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่ดูกอันนี้มันใหม่ เพราะว่า มันถูกแดดถูกหยังมันก็สิเป็นแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดเรานานเฮ็ดโพด ปกติเราก็ถ้าเราเฮ็ดไวไวนี่มันก็สิบ่มันก็สิบ่แตกบ่ บ่เหี่ยวปานนี้พ่อแม่พี่น้องเพราะมันอยู่ในร่ม อืมน้องสันติ น้องบิวช่วยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูขั่วผัก ขั่วผักผัดผักอะไรพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ดอกกะหล่ำเนาะ กะหล่ำดอกหรือว่าอิหยังแหละฝั่งไทยพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นสิเว้าว่าอิหยังเราก็ บ่ค่อยรู้ปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รู้เป็นบางสิ่งบางอัน สิขั่ว
สอน สอนให้หลานพี่น้อง
อืม
ย่านเพิ่นบ่เป็น
สอนให้หลานเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม นึ่งข้าว อืมน้องสันติอื้อผมมือยาวแล้วยังบ่ได้ไปตัด มื้อหน้าก่อนสิพาน้องสันติไปตัดผมนำพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวข้าวก็สุก ใกล้สิสุกแล้ว นึ่งข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
เอาไป
บ้านเราก็สินึ่งใส่หวดไว้ซี้แหละพี่น้อง อ่าเต้างัวเราก็มาคอกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้งัวที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้พ่อแม่พี่น้อง นี่ สีขาวๆนี่แม่เพิ่ม แม่เพิ่มแล้วก็ตัวนั้นคือแม่พูนพ่อแม่พี่น้องสีแดงๆพู้นแหนมเบิ่งอีกโอ้ ใหญ่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย อีกประมาณปีหน้านี่ก็สิออกลูกแล้วเบิ่งทรง ใหญ่ขึ้นหลายเติบเลย อ้อ บางทีคันว่าไปเห็นบ่อนเพิ่นขาย อัน หมากกระดิ่งสิซื้อมาใส่ให้เพิ่นสองโตเพิ่น ให้เพิ่มแม่พูน ตัวนี้คือตัวผู้พ่อแม่พี่น้อง มีสามโตสี่ ตัวออกลูกใหม่ยังบ่ได้เอามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้คือว่าตัวปล่อยไปฮอดยามค่ำมาเพิ่นก็มา อืม อืม แม่พูนพู้กินหญ้าเงียบๆ อืม ตัวสีแดงๆนี่คือตัวเถิก อืม จั่งซี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเรา อยู่กับงัวกับควายก็ อยู่กับธรรมชาติ มีความสุขส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ถือว่าความสุขของชีวิต คนบ้านนอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงงัวควาย อยู่กับพ่อกับแม่ก็ ถือว่าความสุขหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องสันติยังไปเอางัวตัวน่ะมา ยังไปเอางัว แม่ลูกอ่อนมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่พ่อแม่พี่น้อง ผลงานมื้อนี้ถือว่า ได้ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเอาใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม มื้ออื่นเอาใหม่พ่อแม่พี่น้อง
เมื่อย
อืม พักผ่อนก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลุยมาเบิดมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ น้องบิวกับท่าแม่ก็เฮ็ดอยู่ครัวกินทาง ครัวไผพี่พี่น้องเอ้ย อ้าโต้ท่าแม่ กำลังสิผัดผัก เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะ เราสิได้ลาพี่น้องกันเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
อืม